ทุจ้า
เขา
สวัสดีพี่น้องกินข้าว วันนี้มีตำถั่ว
อันนี้ตำถั่วบ่
อันนี้ทอดปลาจ้ะ
โอ้
ขี้
เสนอโอ้ยตำถั่ว อันนี้มกไข่ปลามาเด้อ แซ่บๆอาหารเนี่ยแหนมมันเมนูปลา
แซ่บจังได๋จั่งได้ลงมือ
โอ้ยซีมเด้อเนาะคนเฮ็ด
โอ้
โธ่
ปักปัน
บ่เห็นปากปลาแดกพระเจ้า
อ้าว
แซ่บจิบ่ะ
กินกับกินเป็นอยู่บ่เนี่ยเอาที่เมืองก่อน
คุณชายบ่ถนัดบ่
ปั่นข้าวก็ยังปั่นบ่เป็นเบิ่ง
ไปกินข้าวเหนียวบ่เป็นบ่
กินข้าวเหนียวบ่ค่อยเป็น นี่มันต้องหยุมหยุมอย่างนี้ใช่ไหม
อันนี้คืออะไรนะ อันนี้ขี้ไข่ปลานะ
ปวดมา
เผ็ด
มันจังแสบมันบ่
อ๋อ
เผ็ดก็กินไม่ได้
กินบ่ได้อีก เดี๋ยวมันสิแซ่บ
เผ็ดเนี่ยกินไม่ได้แสบมัน
อืม
มะนาวยังคือแพงแท้เนาะ
หืม
มะนาวแพงแท้
ดูออกเลย
หน่วยละ5 บาทนะ
อืม
มะนาว
ของว่าปลูกได้แล้วมันก็น้ำท่วมเนาะ
อ๋อ
ปลูกก็น้ำสิเป็นก็น้ำท่วมก็น้ำสิเป็นก็น้ำท่วมแนว แพงก็อดซื้อเอา เอาบักสังบ่ลงเมื่องานบักสังมาปลูกไว้นี่
มันซื้อห้าง
สมเพื่อน
บ่แม่นก็ปลูก ต้นใหญ่ๆเนาะคริสต์มาส สิเอาบักสังมาปลูกเป็นหัว ปลูกปุ๊บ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 ใหญ่ติดติดติดกันเป็นหัวบักสังเป็นน้ำพร้อมนะ หมุนยาก เราก็ตัดเอา บ่อยากให้มันสูงแฮงว่ามันน่ะเอาลวดใหญ่มัดเอา คักคือกัน ทนพร้อม
มากระชัง
ไม้มันก็เฮ็ดแป้นเรือนได้คือกัน แซ่บเว้ย บ่จีน เฮ็ดเอง เพิ่นเฮ็ด
ไหนมันจะใส่
ต้องขอขอบคุณป๋าเนก โรงกลึง
พนามหา
ปิ่นทองแลนด์ซอย2พอดีบ่อปลาเพิ่นเปลี่ยนน้ำปลา มันนอกน้ำปลาแล้วถือยางมาแต่หูสายซอยแต่ทีแต่บ่อปลาแล้วข่าวจอดเอามาให้
ตื่นได้หนอบ่
น่าหายอยู่2 บาท มีอีหยังต้องเอามาให้
ไม่สาม
มันจะไม่หน่อไม้ก็เอามาให้เป็นกระสอบ
หน่อไม้ เอามาจากนครสวรรค์นั่นก็ฟ้าวแล่นมาหาย <coughs> มาสมหน่อไม้ดองหน่อไม้สด ทั้งผัวทั้งเมียต้องขอขอบคุณมากๆเลยครับ
ถ้าคือทำไมทำไมเกิดมันมาหาเราก็เอามา
เดี๋ยวบ่ทันว่าง ต้องเฮ็ดแคบหมูไปให้ป้าเพิ่นแก้ม ในจักหน่อยแล้วก็เป็นคนมาแกะ
ว่ายังมาหาย ป่าแล้ว
ก็บ่ฮู้ว่าเป็นหยังหรอกบ้านก็คือ
ก็เอาของมาหาย
ทั้งซอยนั่นแหละว่าจะได้แนวกินเลี้ยงมาโลดเฮือน ลุงพรก็ว่าจะได้ของมา
อืม
มันเล่งมาโลด
ว่าเพิ่นอยู่สองคนตายายนะแต่ของกินมาได้จะกินบ่เบิด
เพิ่นได้แนวกินหา กินบ่เบิดเพิ่นเอามาให้
แต่เราบ่เคยรังเกียจของไผไผให้กินเบิดกินเป็นเบิด
คือจั่งช่วงสิประหยัดนี่นะ
แต่ก็บ่แม่น
แต่ก็บ่ประหยัด <laughs>
มันแตงโมว่ามัน
ถ้าแกงหมูกระดูกเฮาเลยล่ะ
แซ่บ เฮ็ดกินเอง ถูกปาก หมู่เอามาให้กินก็ถูกปากคือกัน แซ่บอีหลีเข้ากันเนาะ
อืม
ครับตำบักถั่วแต่ว่าก็กินบ่ค่อยเป็นดอกหัดกิน <laughs>
ด้านหน้า
ข้าวเหนียวก็หัดปั้นมื้อวานปั้นบ่ทันเป็นปานใด แซ่บอีหลี
ปลาปั่น
แซ่บนัวแซ่บนัว อ่ะพอละ
อืม
พ่อเพิ่นทำนี่ล่ะ
เอาล่ะมาเนาะ
4-5 นาทีเพิ่นอ่ะกดแล้วนะ ยกมือจะ